สายตาไอเสียแนมหาเจ้า แต่แล้วไอเสียก็ใจอายบ่มีไผเคยถือใจอายจนมาพอกันละแม่นอีนางใจบางๆของอายไว้วันตั้งแต่วันที่ได้พบเจ้า
เออ
อยากสิเว้าแต่โดนแล้วน้องแค่ได้มองจนมาฮอดมื้อนี้ขอเลขบัญชีเบอร์โทรบ่ต้องขอตรีตราจอง เด้อน้องลา
No peeking.
แฟต
โอ้
โอ้ยเจ็ดโลเศษโล
Spike planted.
ข้าวอยากมีไส้กรอก เซเว่นจ้ะ
เอ้ยโอ้ยไวเปอร์หนูมาโผล่ตรงนี้ทำไมเนี่ยลูก สมองเพื่อน
กูชอบกิน Sheriff ที่แบบเหมือนเนี่ย แบบ
ไอ้บอสอยากเล่นอ่ะอยากเล่นอ่ะ
เหมือนซอมบี้บุกโลกอ่ะ
ข้างหลัง
ขอบคุณครับ
มีมีด
ไอ้เสียเหลี่ยม
<laughs> อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ่ะ คุณนอมีป่ะเพื่อน อุ้ย
โอ้ยโอ้ยมิดมิดมิด
ปหนึ่งเรียกปสอง
เข้าเข้าไปแล้วเข้า เข้าน้ำ
แล้ววิ่งแบบ
Spike planted.
แข็งไป
วิ่งแบบทรานส์ฟอร์เมอร์ ยังไงมอส
ทำอะไรเออ
อุ้ย ซูม ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราได้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ถ้าคุณอยากเติมเกมที่ถูกกว่าใครผมมีร้านดีๆมาแนะนำกับ Golden เติมเกมร้านเติมเกมบริการถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Valorant ซึ่งราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มแบบจุกๆไม่ว่าจะเติมผ่านเว็บหรือแอดไลน์ Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยและคุ้มกว่าใครเนี่ยไว้ใจ Golden เติมเกมครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะฮะ
เก่งกันมากเลยนะจ๊ะ
มันคือเพลงอะไรวะเสือ
เพลงเมื่อกี้เหรอ
ใช่มันอยู่ในหัวพี่ตลอดเลย
ละแมนว่า ละแมนว่าเน้อนางป้อทะแนมเห็นน้องใจป้อแล้วก็มากมาแมนอะไรก็ไม่รู้
คนบ้านไหน
ร้องมั่วครับพี่
<laughs> มัว นี่ขนาดมัวนะ
Oh yeah! Monster on the loose!
เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วเรา
มึงใครเนี่ย
เออ
เอ้ย
เอ้ย
ตื้อไปหมดแล้วว่าอะไรกูเซิร์งเลยมา
จะมี Phantom อะไรเสือ
แฟนทอมเสือ เป็น
Can I get a drop?
ไอออนปะ
ไม่ใช่พี่
เฮ้ย
Thanks.
อ๋อเอาขายขายขึ้นขายขึ้นขายขึ้น
I'll no lose to these failures.
เติมเลย ตายก็ตายตายก็เกิด
โยนมาคือจบเลยโยนมาคือร้องอ่ะอุ้ยเขาหนึ่งคน
เสียงไอออนมันทำให้ยิงไม่โดน
ตัวเลย
มันมีผลต่อจิตใจไว้เสีย
อ้าวอยู่ดีปืนกระเด็นเข้ามือ
อุ้ยเอาครับ
เดี๋ยว
ไม้
เอานอนเอา
โดน
เอานอนเอาเออเอานอนเอาเอานอนเอา
โอ้โหแม่งมานะจัดไอวิงแมน
เออเอา
มาแล้ว ที เจ ซี
โอ้โห ตัวว่าอยู่ข้างบนพี่
แปดสิบเอ่อเอ็กหก
มาดิ
I never left.
One enemy remaining.
I'm back for good.
ไอ้
เราจะ
แกไม่รอดนะ
ยาเรยาเร
ยาเรยาเร
ฉันน่ะมีชื่อว่าเบอร์มอสที่ว่าฉันไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่
เดี๋ยวไปลองฟังจริง
มาดิ
ไปจริง
สวย
Last player standing.
โอ้โหร้อยสิบ
ไวเปอร์ร้อย
ตายยากจังเลย
อยู่ด้วยกันเลยสองตัว
ไวเปอร์ร้อยหนึ่ง
Spike planted.
นี่นี่มืดตามสูตรนะสโมกสองลูกเอ้ยโดนแน่แต่เพื่อนกูเอาจริง นี่ไงดูดเลือดเออเอาครึ่งหนึ่งนี่ไง
Just
นายใช่ไหมคนที่ฉันเฝ้าตามหาอยู่
กูไปศรัทธาพระเจ้าศรัทธามอสเนี่ยแหละมั้ง
แล้วซื้อถูกเจ็ดโลเจ็ดโล
นี่มาบีหรือเปล่า
โอ้
ข้างบน
เศษสี่สิบนะครับสวยครับ
Spike down B.
No,
One enemy remaining.
เดี๋ยวเอ้ยสวย
ยิงเฉยเลย
ไม่มีเสียงเอว่ะ
บีจ้า
กำลังไปครับ
Welcome to my world.
จะเอารถรถกระป๋องหาให้
เจ็ดตาย
ระเบิดมันดับอ่ะ อุ้ย ตาย
Spike down B.
My ult is ready.
โอ้ยกับกูตัวนึง
ขวา
มีตัวมีตัว
Remaining.
เออเออ ร้อย
เออนี่นี่นี่ที่ยิงพลาดตอนแรกหลอกเฉย
มันจะได้รู้แบบเอ๊ะมันไอ้นี่ไอ้นี่มันไม่คมเนี่ยกลับมายิงอ่ะสุดท้ายแบบดอกสองตา
ร้อยโอ้โหแบบแผนเรามีแบบแผน
แผนจัด
No peeking.
นี่ฮัตชิวมาแล้ว นี่ฮัตชิวมาแล้วเมื่อเล่นต่อมีอันตี นี่มาแล้วฮัตชิวมาแล้ว
Last player standing.
แตกคู่ ต้องหมุนรอบตัวเลยว่ะเพื่อน
Last round in the half.
มันคือ
ไม่บอกเดี๋ยวร้อยอันขอ
สามสิบ
โอ้ยมือไม่นิ่งเลย
ตัวอะไรมาก
โอ้ลุกขึ้นมาไม่ทันแต่แพนได้ ไม่งงไม่งง สวย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับคุณยี่
ทำอะไรกันอยู่ครับ
ตอนนี้อะครับเออยิงปืนครับคุณยี่ ตอนแรกว่าจะไปจับกบแต่ว่า ฝนมันเหมือนจะตกอะ
ผมไม่โดนโซว่าเลย
พี่มือไม่ไลฟ์หรอ
ไม่ได้ไรครับคุณยี่
เอเล่า มันถึงเวลาที่กูต้องแสดงแล้วอะ เฮ้ยหัวดิ้ง ไวเปอร์หัวดิ้งมาก
แปดสิบเก็กเกาะ
One enemy
อุ้ยไอ้โดนแปดไปไหน
เอาหัวเธอ
ไอเราก็แบบกะให้มันแบบกระดอนกำแพงไง อะไรน้องสาวผมชื่อเจนอะไรเนี่ย
กระโดดติด
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงอะแป๊บนึงกระโดดไปขึ้น
เยี่ยผี
โอ้ย
ต้องการความยุติธรรมให้สาวมปลายอุ้ย เนี่ยสาวมปลายลามมา stream กูแล้วมืด
ทั่วเลยเว้ย
One enemy remaining.
มึงทำอะไรกู
เกิดเกิดในมืดเกิด
มึงทำอะไรกู
thirty seconds left.
ล่ามันล่ามัน
มึงทำอะไรกู
อย่าไปยอมอย่าไปยอม เออเออได้
ทำอะไรกู
เขาบอกว่าเขาไปตามที่ YouTube มืดอะแต่มืดกดบล็อกเขาไปอะ
อ้าว
น้องสาวผมชื่อเจนอะเจนไหนอะ
เวอร์
เจนค่ะ
เจเจนมันคือ
เจนค่ะ
คือสาวไอ้นี่เฉยเอาเดี๋ยวผมผมเล่าให้ฟังก็คือมัน
เฮ้ย
ผมมาไป
สรุปมีมูลเหรอ
ไม่ใช่ คือคือผมผมผมอะเล่นไอ้นี่อะไรวะ
เดี๋ยวโลก
ซอมบอยซอมบอยแล้วทีเนี้ยซอมบอยผมก็เลย roleplay ว่าเออเดี๋ยวผมจะไปขโมยกางเกงในผู้หญิง แล้วผู้หญิงคนนั้นชื่อเจนอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นมีมเอามาล้อผมใช่แล้วกลายเป็น
แล้วได้ดมจริงปะเก่งในตอนนั้นอะ
ไม่แต่
ไม่ได้ดมแค่จับเฉย
เราเรา based on true story ไม่ใช่หรอตอนเราเล่นซอมบอย
ไอ้นนท์ปา skill ไปตรงนี้ดิ
ๆไม่ใช่เพื่อน based based on
No peeking.
true story อะไรคุณเนาะ อุ้ย
สองหลังสองหลังสอง
กูเองเพื่อน
อยากชุบไปนนท์ว่ะ
เพื่อน
เฮ้ย
Spike down A.
จากไหนวะ
Last player standing.
เสียเองปลอดภัยแน่นอนน้องชายพี่ให้
แต่ตอนนี้มาจากเรื่องจริงนะ
นั่งสุด อุ้ยไวเปอร์ข้างหลังพี่เลยนะห้าห้าแล้ว
That's you, pal. Refreshing. Get out of my way.
One enemy remaining.
อยู่หน้านนท์อะ
Last player standing.
อ๋อเจ็ดสิบสี่
เฮ้ย โดนดิ
เออวางวางได้วางได้
ใครพูดอ่ะ น่ารักจัง
ตอนที่เจอที่ห้างไม่ใช่พี่นี่ผมทักทักผิดไป
ผม
อันนี้คุณยี่ อันนี้คุณยี่ ยี่มุกเดิมเลยนะไอ้หนุ่ม save op เหรอ เหนียวเกิน โอ้โห
แอนครับผม
เย้นี่เป็นเพราะคุณนอวะ คุณนอมาเล่นด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยพ่อผมเพื่อน
โอ้ไม่ไม่โดนเลยเพื่อน
อุ้ย มันคมยังอ่ะ
ยังเดือดอะ
กูสแนปไปเจอแม่งมาพอดี
มันโดนมา มันโดนมา ไม่เจอ มันไม่เจอแต่มันไม่เจอ มันจะเดิน
กว่าเชื่อดิหมอรู้ว่ามืด
มันเดินประมาทเนี้ย
กูจะอยู่กู
อุ้ย เกือบ
ไง
อ้าว
Spike down B.
ผมขอโทษครับ แล้วผมสมองให้นะ
เฮ้ยมิดอ่า
อร่อยจัด
หวานเจี๊ยบ
อร่อยจัดถือมีดอะ
ซ้ายใช่ปะ
เอาไปก่อนหนึ่ง
มีสโมก
เอาไปก่อนสอง แล้วเดี๋ยวได้ตัวที่สามด้วยคอยดู
นี่เอาแล้วถ่ายแล้ว
thirty seconds left.
มันขึ้นไปบนบ้านเราอ่ะ มันไปถอนมันไปถอน มันไปถอนมันไปถอน โอ้ย
แล้วเดี๋ยวได้ตัวที่สี่ด้วยคอยดู
เอามันเอามันไม่เป็นไรเอามันเอามันเลยคุณเนาะ
ten seconds.
สมองสร้างความสับสนเพื่อนออฟนะ
โอ้ยยิงเปรี้ยวยิงเปรี้ยว
มันเริ่มกลัวมันเริ่มกลัวคุณ
มันหวาดระแวงอ่ะ
คุณยี่เขาดูรู้ความลับทุกคน คุณยี่อย่ามั่วแดมอย่าไปเชื่อคุณยี่มั่ว
Spike down A.
คมไปไหน
น่ากลัวจังวะ
ดูมันมันนอนดูก่อนเฮ้ยมันแก่มันแก่
โอ้มันมันมันมีแผนเหมือนกันนะ
เชี่ยมันมีสองตัว
มันมีแผนมันฉลาดว่ะ
เออมากับเพื่อนอ่ะ
จุกจุกจุ
มีเสือเท่
โอ้โห
ก็ว่าหลังนะ
แอนตี้แอนตี้
Defenders win.
พี จี ซี
คนนี้มัน
ถ้าพี่มอสเชื่อผมพี่เจนโดนอะไรนะพี่เจน donate สิบบาท คุณยี่บอกว่าถ้าพี่มอสเชื่อผมอ่ะเรื่องเรื่องพี่เจนอ่ะเขาจะ donate ให้กูสิบบาท ความสัมพันธ์กูกับมึงมีค่าแค่สิบบาทใช่ไหม